อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับชุดแนวทางของเรา คลิปนี้ผมว่าจะ จะมาเอาสูตรมาจับชุดสามตัวระยะสั้นให้กับเพื่อนๆ เพราะว่ามันมาตรงกับชุดแนวทางที่เราได้ลงไป ในคลิปก่อนหน้านี้ กำลังเดินดีนะครับไอ้สูตรนี้ตัวเลขก็ไม่เยอะนะจับคู่ชุดได้คู่ชุดสามตัวก็ประมาณสักสองชุด ก็คงจะได้นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ฝนก็เพิ่งแต่จะหยุดตกไป ช่วงประมาณตกประมาณช่วงประมาณตีตีสามครึ่งอันนี้ก็ตีสี่แล้ว ก็เพิ่งหยุดตกไปตกแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ทางบ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้าง ฝนตกเย็นดีไหมก็อากาศกำลังดีเลยครับวันนี้ มามาดูแนวทางของเรากันต่อเลยก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ยังไม่หยุดตกดีเลยนะครับเพื่อนๆฝน ตกดีมากเลยวันนี้ ร้อนมาตั้งหลายวันแล้ว ก็ดีนะครับเพื่อนอากาศก็จะเย็นดีสบาย แถวบ้านเพื่อนเป็นไงบ้าง ตกหรือเปล่าเนาะ มา เราจะมาเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกไอ ออกไอ้นี่ไปเลยนะเพื่อนไอ้แปดสี่เจ็ดสามสามเจ็ดไอ้ห้าศูนย์สอง หกแปดแล้วก็หกสามห้านะเพื่อนเราจะเริ่มมาแต่งวดนี้ก็คือ ชุดนี้อืมเราจะลงเขียนลงมาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรแรกของเรานั้นก็ไม่ยากนะเพื่อนก็คือ เราจะใช้ อันนี้คอหนึ่งคอสองนั่นเพื่อน ก็คือ หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยของคอสองนั่นเพื่อนบวกกันก็จะได้เท่ากับเก้า สำหรับสูตรแรก มาดูสูตรที่สองกันเราใช้หลักพันนั่นเพื่อน หลักพัน แล้วก็หลักร้อยแล้วก็หลักสิบของคอสองนะ ก็บวกกัน ก็จะได้เท่ากับเจ็ดบวกหกได้สาม บวกหนึ่งก็ได้เท่ากับสี่นะเพื่อน มาดูสูตรที่ สามกัน ก็คือเราใช้หลักหน่วยข้อหนึ่งบวกหลักสิบของข้อสอง มันก็จะได้เท่ากับแปดบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับเก้าอันนี้มันจะเป็นสองตัวนั่นเพื่อน เราจะเพิ่มไปแต้มหนึ่งนะ ก็คือเก้า แล้วก็ศูนย์ ถ้าเกิดเราจะจับคู่ชุดนะเพื่อน ไอ้มันมาชนเก้าเราก็น่าจะจับอยู่ที่เก้าสี่และก็เก้าศูนย์ เพราะว่าไอ้ ชุดนี้มันมาชนเก้าใช่ไหมเราก็มาจับเก้าสี่ เก้าศูนย์ถ้าเกิดเราจับชุดสามตัวมันก็ไม่เข้านะงวดนี้เป็นงวดแรกที่ไม่เข้านะเพื่อน อย่างอย่างน้อยเราก็ได้สองตัวก็คือ เข้าที่ อันนี้สูตรแรกเข้าที่เก้าอันนี้ เข้าที่เลขสี่อันนี้ก็เข้าที่เลขเก้า มาดูงวดต่อไปของเรากัน ก็คือ สูตรแรกก็คือห้า บวกศูนย์ก็คือหลักร้อยหลักหน่วยห้าก็ได้เท่ากับห้านั่นเพื่อนห้า ส่วนสูตรสองของเรานั้นหลักพันคือเลขแปด แล้วก็หลักร้อยหลักสิบแปด อันนี้ห้าบวกสามเป็นแปดเนาะแปด แปดเป็นสิบหกเราก็ใส่ไปเลยเลขหก สูตรที่สามนั้น ก็ง่ายๆนะ นี่ นี่ก็ได้เท่ากับสองและสามเนาะเพื่อนๆสองและก็สาม งวดต่อไปออกห้า หก สาม ก็เข้าทั้งสามตัวเลยนะเพื่อนก็คือสูตรแรกเข้าที่เลขห้า สูตรสองเข้าที่เลขหก สูตร สามก็มาเข้าที่เลขสามถ้าเกิดเราจะจับเป็นคู่ชุดก็จะเป็นห้า หก สอง ห้า หก สาม ก็ได้แค่สองชุดนะเพื่อนสำหรับชุดนี้ ส่วนมากมันจะได้สองชุดเนี่ยถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดว่าเราจะจับเป็นไอชุดสามตัวของเรา มาดูงวดต่อไปกัน ก็ขอให้เดินอีกสักงวดนะเพื่อนๆไอ้สำหรับสูตรนี้ มาดู หลักพระหลักร้อยหลักหน่วยก็คือเก้า บวกเจ็ดก็ได้เท่ากับหกนั่นเพื่อน ก็สูตรแรกได้ที่เลขหกมาดูสูตรที่สองกัน หลักพันคือเลขเจ็ดแล้วก็หลักร้อย แล้วก็ หลักสิบ เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกสองก็เป็นแปดนั่นเพื่อน อันนี้ได้แปดนะดูสูตรที่สามกัน ก็คือ หลักหน่วยหลักสิบก็คือได้เจ็ดและก็แปดนะ ได้เจ็ด แล้วก็แปด ก็ มา ออกที่หก แปด เจ็ด ก็มาก็คือสูตรแรกเข้าที่ เลขหกสูตรสองเข้าที่เลขแปด สูตรสามนั้น ก็เข้าที่เลขเจ็ดนั่นเพื่อน ถ้าเกิดเราจะจับเป็นคู่ชุดสามตัวก็คงจะได้หก แปด เจ็ด หก แปด แปดก็มาออกที่หก แปด เจ็ดก็ตรงๆไปทั้งสองงวดแล้วมาดูงวดต่อไปของเรากัน ไอ้นี้ชุดนี้มันจะไม่ปักหลักนะเพื่อนๆมันจะเป็นชุดที่ว่ายังไม่ปักหลักนะ เพราะว่ามันก็มีสลับตำแหน่งอะไรบ้าง มาดูงวดต่อไปครั้งล่าสุดของเราก็คือนี่ หลักร้อยหลักหน่วยก็คือเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เท่ากับเจ็ดนั่นเพื่อน เจ็ดมาดูสูตรที่สองกัน หลักพันก็คือเลขเก้า แล้วก็ หลักสิบ ไอ้หลักร้อยหลักสิบก็คือเก้า บวกเจ็ดได้หก หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองก็ได้เท่ากับเลขสอง มาดูสูตรที่สามกัน ก็คือห้า หก ก็จะมาได้เท่ากับ หนึ่งและสองนั่นเพื่อนหนึ่งและ ก็สอง ถ้าเกิดเรา มาดูเหมือนวันนี้ชนกันอยู่ที่เลขสองถ้าเกิดเราจับนะเพื่อนเราก็จับอยู่ที่สอง เจ็ดแล้วก็สอง หนึ่ง ก็มาได้อยู่ที่สองตัวอยู่นะเพื่อนๆสำหรับไอ้งวดนี้ถ้าเกิดว่าเราจะจับเป็นชุดสามตัวนะเพื่อนๆก็เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สองอย่างน้อยเราก็ยังถูกโต๊ดอยู่นะเพื่อนๆสำหรับชุดสองตัวของเราก็คือเจ็ด สอง สองเพราะว่ามันจะมันจะได้เจ็ด สอง หนึ่งแต่ที่แน่ๆนะมันมาชนอยู่ที่เลขสองเราก็คงจะไปจับอยู่ที่สอง เจ็ดแล้วก็สอง หนึ่งก็สองชุดนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ทั้งสามสูตรเหมือนเดิม ก็คือหนึ่ง สอง สาม สองงวดนี้ได้มาตรงนะงวดนี้ มา ตัวสลับ มาดูงวด ที่เราจะใช้กันงวดนี้ยังไงยังไงก็ภาวนาขอให้เดินต่ออีกสักงวดนะสำหรับสูตรนี้เพราะว่ามันระยะสั้นกำลังเดินถ้าเกิดว่าเดินยาวมากนะเพื่อนๆยิ่งแต่จะเสี่ยงมากเพราะว่าระยะสั้นๆนี้ก็ถือว่าโอเคนะประมาณสักสองงวดสามงวดนี้ก็กำลังดีเลยเพราะว่า ตัวเลขมันจะได้ไม่ นั่นเกินไปถ้าเกิดว่าสูตรไหนยิ่งเดินยาวๆเนี่ยโหโอกาสพลาดนะมีมีสูงนั่นเพื่อนมามาดูงวดนี้กันก็คือ สองบวกสี่ สูตรแรกนั่นเพื่อนก็คือได้อยู่ที่เลขหกนะ ได้หก มาดูสูตรที่สองกันหลักพันเลขหก หลักร้อยหลักสิบก็คือ หก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้า แปดบวกห้าก็ได้เท่ากับสามนะเพื่อนๆมาดูสูตรที่สามกันก็คือ หลักหน่วยหลักสิบก็คือได้แปดกับเก้านะเพื่อน ก็คือสามบวกห้าก็ได้แปด แปด และก็เก้า ถ้าเกิดว่าเราจะมาจับเป็นคู่ชุดนะเพื่อนๆชุดนี้เดี๋ยวจะจับคู่ชุดให้นะ มันก็จะได้อยู่ชุดสามตัวอันนี้มันไม่ชนกัน ไม่ชนกันนะเพื่อนอันนี้ เห็นไหมมันไม่ชนกันเราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดเลย ก็เหมือนกับพวกนี้มันไม่ชนกัน ถ้าเกิดว่าเราจะมาจับเป็นคู่ชุดก็จะได้อยู่สองคู่ชุดนะเพื่อนๆก็คือ หก สาม แปด สามแปด แล้วก็ หก สามเก้า อันนี้เป็นคู่ชุดสามตัวนะถ้าเกิดเราจะจับเป็นคู่ชุด มันก็จะได้อยู่ตามนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแบบสองตัวนะเผื่อเออสามตัวคงจะไม่มาหรอกอาจารย์ เพื่อนๆก็มาจับอยู่ที่หก สาม หก แปด หก เก้า แล้วก็สาม แปด สาม เก้า ชุดนี้เราก็ติดมาอยู่นะเพื่อน สาม แปด สาม เก้า แล้วก็อะไรนะ หก แปด หก เก้าไม่มีมีแต่หก เก้าชุดเต็มของเรา ก็ ถ้าเกิดว่าชุดสามตัวเอ้ายังไงเรามาดูชุดสามตัวดีกว่าแล้วแต่เพราะว่าชุดสองตัวเราก็ได้สรุปไปให้กับเพื่อนๆดูแล้วแหละก็คือไอ้ชุดที่เราชอบชอบหน่อยก็คือติดเลขสามเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าชุดไอ้ชุดนี้ ไอ้ชุดแรกเรามาได้อยู่ที่หกใช่ไหมหกมันมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ หกเห็นไหม แล้วก็ สูตรที่สองได้เลขสามก็มานี่ หก สาม แล้วก็ได้แปดกับเก้า แปดกับเก้าก็ยังมาตรงกับชุดนี้อยู่นี่เห็นไหมเพื่อนๆแปดกับเก้าเพราะว่ามันมาสอดคล้องกับชุดแนวทางของเราพอดีผมคิดว่าถ้าเกิดว่า เขาน่าจะมานะเพื่อนๆมันมีอยู่สองชุดเดี๋ยวเน้นสีให้ ก็คือหก สาม แปดเนาะเมื่อกี้นี่ก็คือ หก สาม แปดเนี่ยชุดเนี้ย น่าลุ้น หก สาม เก้า เพราะว่ายังไงยังไงซะงวดนี้ ไอ้ ผมคิดว่ายังไงยังไงงวดนี้สามก็น่าจะมานะเอาผมจะเน้นอยู่ที่ ชุดนี้ก็แล้วกัน วัดใจไป ชุดเดียวงดงบน้อย สำหรับคนงบน้อยถ้าเกิดใครงบมากก็อย่าลืมที่ติดสามชุดเนี้ย ติดสามแล้วก็ชุดสรุปของเรานี่ก็ อย่าประมาทนะสาม แปด สาม เก้านี่เผื่อมันมาขึ้นแต้มอีกแต้มหนึ่งเพราะว่ามันก็ยังมาชนกับชุดนี้อยู่ ก็คือ สาม แปด สาม เก้า ชุดนี้อยู่นะเพราะว่าเราก็ได้จับไว้ให้กับเพื่อนๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละยังไงยังไงซะก็ขอให้เขาเดินต่อสักงวดก็แล้วกันสำหรับชุดนี้เอาละเพื่อนๆสำหรับชุดสามตัวของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มของเราทั้งหมดก็สิบสองคู่ชุด อันนี้เราดึงมาจากเฉพาะตัวเด่นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับชุดนี้แบบปักหลักของเรางวดนี้เราไม่ได้จับให้กับเพื่อนๆนะถ้าเกิดจับไปมันก็จะหลายคู่เกินไปเพราะว่าเราจะเอาแบบเป็นตัวเด่นมาจับเลยดีกว่าเพราะว่า ชุดสามตัวของเรานี้ถ้าเกิดจะพูดถึงว่าเรื่องแต้มของเรานี้แต้มชุดสามตัวของเรานี้ ผมคิดว่าแต้มของเราน่าจะหลุดนะยังไงยังไงซะแค่สิบสองคู่ชุดเราก็เน้นตรงให้กับเพื่อนๆไว้แล้วแหละก็คือชุดพวกนี้แหละยังไงยังไงซะก็เอาติดไม้ติดมือไว้พิจารณาดูเพราะว่าไอ้ไม่แน่นะเพื่อน เผื่อเขาจะมางวดนี้เพราะว่าระยะการเดินของเขาก็ถือว่ายังไม่ยาวเกินไปกำลังพอดี เอายังไงยังไงขออีกงวดหนึ่งสองงวดก็คงจะโอเคนะเพื่อนๆ พอไอ้ ได้ ค่าขนมค่าอะไรของเราไป เอายังไงยังไงเพื่อนๆก็พิจารณาดูสำหรับชุดล่างของเรา สำหรับชุดล่างของเราก็ ลงให้กับเพื่อนๆแล้วนะ อันนี้ก็คือชุดเต็มของเรา แล้วก็เรามาจับแบบชุดเด่นชนเด่นของเรา ก็จะมีอยู่ตามนี้ ที่เราเน้นๆหน่อย ที่เราเน้นๆหน่อยนั่นเพื่อน อันนี้เราจับเฉพาะเด่นชนเด่นนั่นเพื่อน ที่เราเน้นๆหน่อยก็คือชุดนี้นะเพื่อน ก็คือ เก้าเจ็ด อันนี้เราเน้นตรงไว้แล้วนะครับเพื่อน เพราะว่าไอ้ชุดเลขเจ็ดเขามาเด่นอยู่ที่หลักหน่วย เราก็เน้นที่ เก้าเจ็ด เพราะว่าเขามาชนกัน ลองลองลงมาก็ แปดเจ็ดเนี่ย เอา เอาสองชุดคู่ชุดนี้ แต่ว่าที่สำคัญแปดเขาไปติดดับของผมอยู่นะ แต่ว่าดับก็อย่าประมาท ดับกับเด่น เราเลือกเด่นดีกว่า เอาสองคู่ชุดนี้เป็นตัวเด่นของเราก็แล้วกัน ส่วนชุดพวกนี้ก็ <coughs> เอาเป็นตัวรองก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมจะติดเจ็ดแทบจะทุกตัวเลยเพื่อนๆ ก็ดูสังเกตดู ติดเจ็ดแทบทุกตัวเลย เจ็ดของเรานี่เด่นมาก เอายังไงยังไงเพื่อนๆก็พิจารณาดูยังไงยังไงซักก็ ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ จงโชคดีกันนะ เลือกตัวไหนก็ให้ถูก ขอให้ไปถูกไปโดนตัวนั้นแหละเพื่อนๆ อ่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมีอะไรเพิ่มเติม เราเราจะมา ไอ พูดคุยกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันก็วันนี้เท่าไหร่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าหรือเปล่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเนาะวันนี้เนาะ อ่ะ ยังไงยังไงก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วัน อ่ะ ชุดสามตัวก็จะมีอยู่ตามนี้นะเพื่อน สำหรับชุดสามตัวของเรา เอาพิจารณาดูเผื่อเข้ามา ก็จะจับคู่ชุดได้อยู่ตามนี้ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ